สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปช้อปปิ้งมาแล้วนะ ตามที่ได้สัญญากันไว้ว่าเราจะไปเลือกสีที่มาให้ทุกๆคนดู ตามที่ช่างป๋อมได้ไปวิ่งหา search หามาหลายๆที่ ก็คืออยู่ในนี่ มีหลายๆแบรนด์ ทั้งออร์แกนิกแล้วก็ไม่ออร์แกนิกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาให้เพื่อนๆกัน ชิ้นที่หนึ่ง L'Oreal ปิดผมขาวแบบแฟชั่นนิดนึงค่ะ อันที่สอง Schwarzkopf นะคะ Schwarzkopf เบอร์นี้สวยบอกแล้ว 4-68 นี่คือสวยทำแล้วมีผมขาว 100% ทำแล้วสวยเลย อันนี้นะขอบอกนี่นะคะ แล้วก็ Schwarzkopf อีกหนึ่งอันนะคะ อันนี้ก็เป็นเบอร์ 3-0 สำหรับปิดผมขาวธรรมชาตินะคะเดี๋ยวเราเอาออกมาให้หมดก่อน แล้วก็จะอธิบายว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นของ Lolane นี่หาได้ทั้งตามที่ไปดูในเซเว่นก็มี ตามที่ไปดูในเอ็มพอเทียก็มี ตามที่ไปดูในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีนะคะ ตามที่เราได้แกะกล่องกันไปแล้วนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง เราก็จะมาดูกัน เริ่มจาก L'Oreal ก่อน L'Oreal Developer นะคะ ตัวนี้ Developer กลิ่นค่อนข้างเบา ไม่ค่อยแรง กลิ่นเบา กลิ่นเบามาก ถนอมผม หนังศีรษะ รอดและปลอดภัยใครแพ้ง่ายแนะนำ L'Oreal ใช้ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญผมก็สำหรับแห้งๆมาทำของ L'Oreal ก็จะดีคือหนึ่งเขามีตัวทรีทเมนต์ให้ด้วยทำสีทิ้งเวลาตามที่ข้างกล่องกำหนดนะคะ เสร็จแล้วก็สระได้เวลาก็สระด้วยแชมพูอันนี้ค่ะเป็นแชมพูขวดสีแดง แล้วก็ตามด้วยมาร์กอันนี้ถ้าใครมีงบที่สามารถซื้อได้ในราคา 379 แนะนำให้ใช้ L'Oreal นะคะ ถ้าใครงบน้อยลงมาหน่อย งบไม่ถึงหลักร้อยเลยแต่อยากสวยได้ปะอะไรประมาณนี้ เราก็มี 2 แบรนด์ให้เลือก Schwarzkopf กับ Lolane นะคะ Schwarzkopf กับ Lolane ต่างกันยังไง ใครผมเยอะหน่อยใช้ Schwarz ละกัน เพราะว่าปริมาณพี่ Schwarzkopf ของเราจะให้เยอะกว่า อ่ะ อันนี้ 30 ml หลอดสี ก็ถ้าปิดผมขาวเน้นเติมโคนอ่ะ ก็จะพอดีแหละ ถ้าเป็นช่างที่ร้านเขาก็จะมีประมาณ 1/2 ใช้ก็ประมาณเนี้ย อันนี้ก็ 30 ml บวกกับ 30 ml ปิดผมขาวได้ทั้งหัวอยู่ ค่ะ แล้วก็ อันนี้มีแค่แชมพูมีแค่ตัว developer กับ สีนะคะ แปรงไว้ทำแล้วก็ถุงมือ แต่ว่าโรแลน พี่โรแลนของเราก็จะมีให้ สี developer แล้วก็เขาจะมี treatment มาให้ แต่ทีเนี้ยพี่โรแลนของเราปริมาณจะน้อยกว่า นะคะ ถ้าสมมุติว่าเงินไม่พอ สีไม่พอ ถ้าจะซื้อ อันเนี้ย2 อันดีไหม ถ้าจะซื้ออันนี้2 อัน ซื้ออันนี้ดีกว่า เพราะว่าอันเนี้ย ตามที่ช่างดูแล้วอ่ะมันได้คุ้มกว่า เพราะว่า ผลิตภัณฑ์เขาหนึ่งมันจะ save เส้นผม ทุกอย่างทุกแบรนด์นี่แหละ ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ save เหมือนกัน แต่ว่า คุณสมบัติคือปริมาณของที่ให้มามันจะมากน้อย ไม่เท่ากัน ตัวเนี้ยราคา379ให้มาเยอะกว่านะ ผสมแล้วเหมือนกับผมยาวประมาณป๋อมเนี่ยทำได้ทั้งโคนแล้วก็จดปลายเลย ต้องตัวนี้1กล่องเอาอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่าใครจะปิดผมขาวแค่โคนอ่ะ ก็สามารถไปเลือกเอาอันใดอันหนึ่งก็ได้นะคะ อันเนี้ยถ้าเกิด งบน้อย เน้นเติมโคนไปละกัน ช่วงนี้โควิด หาตังค์ไม่ค่อยได้ ก็อย่าใช้เยอะ อันนี้อันเดียวพอ ถ้าวันไหน มีตังค์เยอะ ค่อยเปรียว L'Oreal แล้วก็จะได้บำรุงผมไปด้วยนะคะ โอเค เสร็จแล้วก็ อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากได้ของแถมที่ช่างป๋องมาช็อปมาที่เนี่ยค่ะเนี่ยที่ซื้อมาประมาณ 4 5 6 กล่องก็จะให้เพื่อนๆที่ไปกดติดตามใน YouTube แล้วก็ กดแชร์จาก YouTube นะคะ แล้วก็อย่าลืมครอปหน้าจอมาให้ดูด้วยนะคะ ว่ากดแชร์แล้ว แล้วก็พอกดแชร์แล้วก็ส่งที่อยู่มาให้ช่างป๋อมด้วย เพราะว่าจะได้ส่งให้ถูกนะคะ ถ้าใครคนแรกได้ไปเลย L'Oreal นะคะ 2 3 4 5 6 ก็ตามที่บอกไปนะคะ จะได้จัดส่งให้ถูกค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ รอบหน้าเดี๋ยวจะลง L'Oreal อันเนี้ยเบอร์เนี้ยให้เพื่อนๆนะคะ เบอร์ 4.45 ให้เพื่อนๆ แต่ทีเนี้ยจะมีเบอร์นี้ จะลองทำให้ดู ตัวช่างเองยังเลือกอันนี้เลยเนาะ ห่วงผมเหมือนกันเพราะผมก็ปลายไม่ไหวแล้ว ขอเลือก L'Oreal นะคะ บ๊ายบาย เจอกัน EP 5 ค่ะ